โลกสีชมพู แอฟทักษอรเผยถึงหนุ่มในใจ งานนี้ผู้ชายต้องอิจฉา นาทีนี้คงไม่มีใครหัวใจสีชมพู แฮปปี้มีความสุขเท่ากับนางเอกแอฟทักษอรอีกแล้ว เหตุความรักครั้งใหม่กับหนุ่มคนคุยกำลังไปได้ด้วยดี โดยสาวแอฟเปิดใจถึงหนุ่มคนนั้นที่อุบไว้ไม่บอกว่าเป็นใคร เรื่องหัวใจยอมรับว่ามีคนในใจแล้ว แต่ยังไม่มีอะไรให้อัปเดต ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะรีบมาบอก ตอนนี้ก็มีเพื่อนสนิทหลายคน แต่ก็มีหนึ่งคนในใจแล้วถ้าเป็นเพื่อนแอฟต้องเข้ากับลูกได้ด้วย ช่วงนี้ออกไปกับเพื่อนหลายคน ถ้าบังเอิญเจอแอฟกับใคร คนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนไม่ใช่คนคุย หรือเป็นคนคุยก็ได้